มาครับ <coughs> แนวทางอาทิตย์นี้ของทองคำ all time high หรือเปล่านะครับ โอ้โหอาทิตย์นี้มีลุ้นนะครับ อาทิตย์นี้มีลุ้น แต่ว่าตามโครงสร้างใหญ่นะครับ ณขณะนี้นะ ณขณะนี้เนี่ยอยู่บริเวณโซนสุดท้ายแล้วนะครับของ H4 นะครับ อย่างที่เราวิเคราะห์กันมาเนาะหลาย ๆ วันแล้วก็เล็งกันว่าโซนเนี้ยที่เป็นโซน extreme ของ H4 เนี่ยจะพาลงได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมดูภาพรวมก่อนแล้วค่อยลองลงไป time frame ลองลองลองลงไปเนอะแล้วมาดูแรงกันว่าทิศทางเนี้ยเราจะ bias ทางไหนนะครับ ในอาทิตย์นี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูH4 นะครับ H4 ก็เป็นขาลงเนาะ H4 เป็นขาลง ส่วน time frame M30 อันนี้เป็นสีเขียวๆเป็นลายปะเนี่ยนะ time M30 เนี่ยเขาก่อนอันนี้เป็นลงเนาะแล้วก็ที่เราจะ sell ใช่ไหม sell ตรงของ 30 ที่จะเป็นแนวต้านตรงนี้จำได้ไหมที่ผมบอกว่าถ้าเขา sweep มาเข้าโซนแถบๆเนี้ยแล้วลงได้เลยเนี่ยเราอาจจะตาม sell จากตรงนั้นมาเลยใช่ไหมแต่ว่าเราก็ได้กินกันไปช่วงนี้นิดหน่อยเนาะก็เล่นกันไปเทรดสั้นเทรดยาวอะไรก็ว่ากันไปใน time frame เล็กๆ ทีนี้ณขณะนี้เนี่ย time frame M30 เนี่ยไม่ sweep แต่กลับเป็นเทรนขาขึ้นนะฮะเห็นไหมตรงเนี้ย time frame เล็กๆเนี่ยนะครับเทรนรองเทรนย่อยใน time frame เล็กๆ5นาที15นาทีเนี่ยเป็นขาขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นคลื่นใต้น้ำทำให้ 30 เนี่ยเป็นขาขึ้นแล้วเหมือนกันนะฮะทีนี้เนี่ยต้องมาลุ้นกันว่า แล้วไอ้คลื่นใต้น้ำตรงเนี้ยมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นเนาะเป็นคลื่นใหญ่ขึ้น M30 แล้วนะ เป็นเทรนใหญ่ขึ้นแล้วนะ อาจจะทำให้ H4 เนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นไปด้วยหรือเปล่า อาจจะให้เกิดคลื่นใหญ่ให้เกิดสึนามิเลยเปล่าเป็น all time high เลยนะอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้นะครับ อาจจะพาขึ้นต่อไปได้ เพราะว่าผมสังเกตจากคู่เงินที่เป็น U อยู่ท้ายเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนเป็นเหมือนขาขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับ มีลุ้นมีลุ้นนะครับ ทีนี้ลองกลับมาดูใน time frame M15 นะครับ เรามาดู time frame M15 กัน time frame M15 เนี่ยเป็นขาขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะเป็น time frame เล็ก เป็นขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมเอา time frame M เฉพาะ time frame M15 ก่อนละกัน ที่เป็นขาขึ้นอ่ะทีนี้ time frame M15 ครับบริเวณนี้ที่เข้ามาในโซนดูซิว่าเข้ามาในโซนเนี่ยเกิดปฏิกิริยาอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ time frame M15 เองเนี่ยตรงเนี้ยเขาเป็นขาขึ้นใช่ไหมครับ เป็นขาขึ้นไปแล้วก็นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็น swing high นะครับ เดี๋ยวนะ time frame M15 ตรงนั้นก็เป็น swing high ปุ๊บตรงนี้ พอ time frame M15 ปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ มันมีเนื้อขึ้นมาปิดตัดเส้น swing high ตรงนี้เท่ากับเป็นอะไรฮะเท่ากับ BOS นะครับ BOS แล้วนะครับ BOS แล้วนะครับ time frame M15 นะไม่ใช่ time frame เล็ก กว่านี้นะถ้าเล็กกว่านี้เนี่ย BOS แล้ว BOS ตรงนี้ไปละเหมือนกัน BOS ตั้งแต่ข้างบนนี้แล้วเนอะอ่ะ time frame M15 นะครับอ่ะตอนนี้ time frame M15 เนี่ยตรงนี้เป็น BOS ถูกไหมครับจุดที่ต่ำสุดของเขานะครับระยะของ BOS ตรงนี้เป็น swing low พอเป็น swing low ปุ๊บราคาตัดลงมาเห็นไหมครับ เห็นไหม ราคาตัดลงมาปิดเนื้อตัดลงมาจาก swing low ทำให้เกิดอะไรครับนะเหมือนทวนโครงสร้างกันไปด้วยเนาะ เป็น CHoCH นะครับ เป็น CHoCH เท่ากับอะไรครับ อ้าวคลื่นใต้น้ำบอกเราว่าอะไร มีปฏิกิริยากับtime frame H4 ถูกไหมที่เป็นโซนสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวผมตีตรงนี้ก่อนละกันตรงนี้เป็น CHoCH นะครับ พอเป็น CHoCH เสร็จแล้วใช่ไหมครับตรงนี้เหมือนจะมีแนวรับอยู่นะครับเหมือนจะมีแนวรับอยู่เหมือนกันนะครับเหมือนจะมีแนวรับอยู่ติดตรงนี้บริเวณ70ติดบริเวณ70นะเล็งกันให้ดีนะครับ ทีนี้อ่ะ เรามาดูว่าตรงนี้เนี่ยโครงสร้างปัจจุบันของ M15 เนี่ย M15 เนี่ยตรงเนี้ย ตอนนี้นะครับเขายังไม่ได้ swing high ยังไม่ได้ swing low นะครับถ้าตรงเนี้ย จะเป็น swing low ใช่ไหมครับเขาจะต้องกลับมาเคลียร์สวิงย่อยตรงนี้นะครับกับ เขาเรียกว่า inducement นะครับเป็น IDM ถ้าเมื่อไหร่ที่ราคาเนี่ยมีการย่อตรงนี้คือเป็นจุดต่ำสุดจากตอนที่ CHoCH ลงมาตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดเห็นไหมครับแท่งแดงๆตรงนี้ยังไม่ต่ำกว่าตรงนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น สงสัยได้ว่าเป็น swing low หรือเปล่าถ้าเป็น swing low จะต้องมีการย่อขึ้นไป ตรงนี้นะครับ IDM ตรงนี้นะครับ inducement นะครับเป็นสภาพคล่องอย่างหนึ่งแล้วก็มาเข้าที่ supply ตรงนี้ครับก็ sell ลงไปได้ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าตรงนี้นะครับ เขาไม่ได้ขึ้นไปเคลียร์แต่ว่าเขามีการทำ low ต่ำลงมาจากตรงนี้ถูกไหมครับถ้ามี low ต่ำลงมาตรงนี้ก็เป็นตรงนี้ที่เป็นสวิงที่ส่งลงมาทำ low ถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ย IDM ก็จะเป็นการเลื่อนมาตรงนี้ ก็ถูกเลื่อนมาด้านล่าง นะฮะแล้วตัดไปเมื่อไหร่ปุ๊บก็ เราก็มาเล็งโซนบนโซนเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่มีอยู่แล้วมันไม่มีอยู่แล้วนะครับโซนที่สวยมันคือโซนนี้อยู่แล้ว นะครับ เอาง่ายๆเลยแผนวันจันทร์เนี่ยถ้าขึ้นมานะครับขึ้นมาเนี่ยอ่ะเอาแผนเลยแล้วกันถ้าขึ้นมาเนี่ยเราโซน sell เราเห็นกันอยู่แล้วเนาะเป็นโซนนี้ โซน sell เห็นไหมครับ นี่มันคือการ confirm อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเข้ามาในโซน sell ใช่ไหมแล้วโครงสร้างเล็กมันมีการเปลี่ยนเทรนด์ใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะเล็ง sell ได้ จริงๆ ถ้าทำลายแนวรับนี้ได้ยิ่งชัวร์ใหญ่เลยนะครับ ยิ่งชัวร์ใหญ่เลยนะครับ นะเราก็ต้องบริหารความเสี่ยงให้ดี ไม่ใช่ว่าเขา CHoCH แล้วเขาอาจจะ แบบว่าจะลงไปยาวๆเลยก็อาจจะขึ้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีอะไรที่ทำให้เรามั่นใจว่าอาจจะลงต่อนะอ่ะทีนี้ตรงนี้เนี่ย โซน sell คือจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู time frame 5นาทีสิ ถ้าเป็น 5 นาทีเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น 5 นาทีเนี่ยแบ่งได้เป็น 2 โซนนะครับ เราสามารถลดโซนได้เป็นประมาณนี้นะครับ 5 นาทีนะ time frame เล็กลงไปนี่จะประมาณนี้เราก็อาจจะรีด RR ได้นะครับรีด RR ได้ตรงนี้เนี่ยทำฟอร์มตัวเหมือนเป็น liquidity เหมือนกันนะครับ อาจจะมีการเคลียร์ขึ้นไปได้เหมือนกัน นะครับ อาจจะมีการเคลียร์ขึ้นไปได้เหมือนกัน ลองดูว่าเขาจะทำ low ต่ำลงแล้วก็เราก็ไล่โครงสร้างไปเรื่อยๆ อย่างน้อยเราต้องมีความรู้เรื่องโครงสร้าง นะครับ นี่ตรงนี้เราเตรียมไม่ได้เลยนะครับ เป็นขาลง เราไปดู time frame ใหญ่ๆหรือว่าบริเวณตรงเนี้ย คือโครงสร้างของ H4 เนี่ยมันเป็นโซน sell ถูกไหมเราไปดูเนี่ยว่าปฏิกิริยาของ time frame H4 เองเนี่ยโอ้โหเป็นไงครับ ขึ้นเข้ามาในโซนนี้เนี่ย พอตัด 80 มาได้เนี่ย ปิดเหนือ 80 ไม่ได้นะครับ ปิดเหนือ 80 ไม่ได้ เห็นไหมแท่งนี้เนี่ยเป็นสีเขียวก็จริงแต่แรง sell เยอะกว่านะครับ เห็นไหมว่าไส้ใหญ่กว่าเนื้อนะครับ ถ้าไส้ตรงนี้เปรียบเป็นสีนะครับ สีแดงใหญ่กว่าสีขาวถูกไหมครับ นี่คือการดูแรงนะครับ มีการ reject ปฏิเสธราคาพอเปลี่ยนแท่งมาทำท่าจะขึ้นไปได้สูงกว่าเดิม แต่ก็โดนตบกลับมาแสดงว่าตรงนี้บริเวณเนี้ย เห็นไหมครับ มีคน sell เยอะมาก มีรายใหญ่ มีแรง sell เยอะมาก seller บริเวณนี้เยอะมากๆนะครับ แล้วผลักดันราคา ต่ำลงมากว่าแท่งนี้อีกนะครับ กว่าแท่งที่เปิดไปแท่งก่อนหน้าอีกเห็นไหม มันบ่งบอกอะไรเราครับ ฉันจะลงนะ เห็นไหมพอ time frame เล็กก็เลยเป็น CHoCH เนี่ยใน time frame M15 เมื่อกี้ที่ผมพาไปดูใช่ไหมมันก็เป็น CHoCH ละเป็นขาลงใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยทีนี้เนี่ยมันก็มีความที่จะ ลุ้นได้ว่าอย่างน้อยๆเลยนะ ถ้าเขาจะขึ้นต่อใช่ปะ มันก็ต้องลงมาที่ demand ของเขานะครับ เพื่อที่จะขึ้นต่อไปเป็น all time high ถูกไหม demand ของเขาเนี่ยมันคือตัวนี้เลยใหญ่ ๆ ตรงนี้เลย demand ตรงนี้ ถ้าจุดนี้มันเป็นจุดที่ทำขึ้นไปถึงโซนนี้ได้แต่ยังไม่ทะลุนะถูกป่ะยังไง demand นี้ก็ยังไม่ได้มีความแข็งแรงอะไรมากมาย แต่ถ้าเขามีการที่แบบว่าขายลงมาแล้วมีการซื้อต่อแรง sell หมายถึงว่าแรงซื้อ ชนะแรง sell ได้ตรงเนี้ยอาจจะผลักดันราคาให้เป็น all time high ได้เหมือนกัน ก็ต้องลุ้นกันก็ต้องลุ้นกันใน time frame H4 เองเนี่ยถ้าชนะ demand ตรงนี้มาได้เนี่ยโอ้โหแบบ sell เต็มที่นะครับ เพียงแต่ว่าตรงเนี้ยเราดูไว้ว่ามันเป็น demand ของ H4 นะครับเวลาที่เรา sell จาก time frame เล็ก ๆ ลงมาเนี่ยเราก็แค่ระวังไว้แค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราโฟกัสจาก time frame เล็กอย่างเดียว ถ้ามันยังไม่ CHoCH เป็นขา buy ใช่ไหมเราก็ sell ต่ออย่างเงี้ยเราก็ยึด time frame เล็กเล่นได้เหมือนกัน เพราะมันเป็นแรงจุดกำเนิดนะฮะ time frame เล็กเนาะครับ ประมาณนี้เนี่ยลองมาดูใน time frame ใหญ่เราก็จะเห็นเลยว่า โอ้แรงใหญ่ปฏิเสธขนาดนี้เนาะแล้วลองไปดู day ที่ day เนี่ยเห็นไหม day เนี่ยขึ้นมาเข้าโซน พอ day ขึ้นมาเข้าโซนเนี่ย ปิดต่ำกว่าโซนด้วยซ้ำเห็นไหมภายในวันนั้นเนี่ยก็คือวันศุกร์เนี่ยปิดแบบครึ่งครึ่งเลยนะ แดงครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งเลยนะ เห็นไหมฮะ โอเค H1 H1 ก็เหมือนกันมีการ reject ลงมา ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็พาดูพาทัวร์ประมาณนี้เลยว่าเราเอาจะดูว่าเขาจะไปเป็น all time high ได้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าเรา sell ไปก่อนตาม time frame เล็กไปก่อนเนี่ย time frame M5 M15 เนี่ยเราดูโครงสร้าง sell ไปก่อน จุด sell M5 ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น M15 ก็จะใหญ่เลย อยู่ที่เราจะบริหารจัดการนะครับ แล้วก็รอลุ้นตรงนี้นะครับ ว่าขอให้มันทะลุลงมานะครับ sell ลงมาก็ระวัง demand ตรงนี้กันหน่อยนะครับ มันจะมี demand ตรงนี้สำหรับใครเทรดสั้นก็ buy ได้ จริงๆเนี่ยที่ผมให้นี่ก็ไม่ใช่ว่าเทรดยาวหรือว่าเทรดสั้นนะครับ ให้เราไปเล่นเอาเองนะครับ บริเวณตรงไหนที่เรามีความถนัด เราชอบถือยาวเราก็เทรดยาว เราชอบเล่นสั้นๆนะครับเล็กสั้นขยันซอยก็ว่ากันไป เราเข้าหลาย ๆ รอบเนาะผมก็ชอบเหมือนกัน ผมเล่นแค่100จุด200จุดเนี่ยปิดจบแบบไวมากนะครับ อันนี้ก็มีออเดอร์เมื่อวันศุกร์ผมเข้าตรงนี้ไปประมาณ 2R ดีนะว่าถ้าปิดก่อนไม่งั้นก็อาจจะโดน SL ได้เหมือนกัน อ่ะทีนี้จุด buy ใช่ไหมครับโซน buy มีตรงนี้นะครับโซน buy ผมจะให้โซนทิ้งไว้นะครับสำหรับการเล่นสั้นๆของเรานะฮะให้มันเด้งนะครับนะ ถ้ามันกว้างไปเราก็รอ confirm หน่อยก็แล้วกันเนาะ นะครับโซน buy ผมก็ให้ไว้ประมาณนี้แล้วละกันเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์มันก็นี่เนาะ เดี๋ยวพอให้ไว้เดี๋ยวมาไม่ถึงอีกเนาะกราฟมันค่อนข้างที่จะแบบอาจจะ sideway กุ้งกิ้งในนี้ก่อนก็ได้ เราก็ยังต้องดูทรงเข้าไปก่อนเล่นตามโครงสร้างไป นะครับผม โอเค โซน buy ประมาณนี้โซน sell ข้างบนเราดูแค่นี้เอง เราดูแค่นี้เลย ถ้าทะลุลงมาได้เนี่ยหลุดแนวรับเนี่ยโอเคตาม sell ลงมาเลยพอมาถึงตรงนี้แล้วก็ระวังนิดนึงก่อนก็ได้ นะครับเพราะตรงนี้ก็เป็นอยู่ในบริเวณของ H4 เมื่อกี้นี้ที่เป็น demand ใช่ไหมครับเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ระวังไว้นะครับ โอเคมีอะไรอีกไหมนะครับ ที่ยังไม่ได้พูดถึง ไม่มีละ เดี๋ยวผมก็จะตาม sell เหมือนกันน่าลุ้นเหมือนกัน เพราะว่า H4 เนี่ยถ้าเราได้ sell อย่างสมมุติว่าใครที่เล่นยาวๆเนี่ย กล้าไหมคุณกล้าไหมกล้า sell จาก H4 ลงมา ข้างล่างนี่เลยไหมใครกล้าถือบ้างจิตใจอะเนาะ ผมไม่กล้าผมสารภาพ <laughs> ไม่ใช่ไม่กล้ามันนานเกินไปนะครับ จริงๆถ้าเราทิ้งพอร์ตไปสักพอร์ตหนึ่งกับเปิดไปสัก100เหรียญแล้ว SL สักครึ่งหนึ่งก็ได้50เหรียญแต่ว่าเราถือยาวเลยข้างล่างเนี่ยโหผมคิดว่า RR นี่มหาศาลนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องรอไปเป็นหลักเดือน เนาะหลายเดือน ประมาณนั้น เพราะนั้นเนี่ยเราเล่นแบบนี้ดีกว่าเป็น day trade จบง่ายสบายใจเนาะนอนหลับสนิท นะครับสำหรับเรื่องโครงสร้างนะครับ ถ้าเรามีความรู้เรื่องโครงสร้างไปหาดูได้ในที่ผมสอนไว้นะครับในช่องก็มีอยู่นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ลงทะเบียนเรียนมาแล้วเนี่ยผมพูดประชาสัมพันธ์หน่อยก็แล้วกันนะครับคอร์สเทรดสดนะครับเป็นเทคนิคเทพเทรดสั้นนะครับของทองคำโดยเฉพาะเลยนะครับในการเทรดสั้นวันหนึ่งเนี่ยลองไปดูใน TikTok ผมได้เลยว่า ช่วงที่ผมเทรดเนี่ยบางที8ไม้5ไม้9ไม้2ไม้3ไม้แล้วแต่ที่ผมจะสะดวกมันว่างตอนไหนมันเทรดตอนนั้นได้เลยคือเทคนิคมันรองรับได้หมดนะครับที่สำคัญเลยเนี่ยถ้าเรารู้โครงสร้างที่แท้จริงแล้วเราจะ bias ถูกทางนะครับแล้วโซนเทรดที่มีคุณภาพนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยแข็งแรงเด้งทุกครั้ง1ต่อ1เนี่ยจบงานไวสบายใจมาก นะครับประมาณนี้เลยนะครับเราจะได้เรียนเรื่องโซนเรื่องโครงสร้างนะครับเรื่องพวก PA อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับก็ เอาไปหากินได้เลยนะครับมือใหม่มือเก่าเทรดได้หมดเลยนะครับมือเก่าที่ยังบนอ่างอยู่ก็ลองมาดูเทคนิคนี้กันดูนะครับเพราะว่ามันก็ง่ายต่อการปั้นพอร์ตเหมือนกันนะครับเทคนิคนี้มันจบงานไวจริงๆนะครับอยู่ที่เราวางแผน 5% 10% ต่อวันหรืออะไรเงี้ยจบไม้หนึ่งเน้นไม้ที่มั่นใจนะครับเข้าปุ๊บจบ ปิดจบเลยใช้ชีวิตเนาะเราก็ไม่ต้องมาแบบเฝ้ากราฟหรืออะไรเงี้ยเปิดมาเจอเทคนิคแล้วก็เข้าได้เลยนะครับ คอร์สนี้ผมจะสอนสดนะครับวันอาทิตย์ที่23กุมภานะครับประมาณบ่ายโมงนะครับเราก็เริ่มกันเลยนะจบประมาณ4โมง5โมงแล้วก็ว่ากันไปแล้วแต่ว่ามัน เนื้อหามันไปถึงไหนอะไรเงี้ยเนาะเราก็สอนกันไปถามตอบกันได้เลยนะครับเปิดโอกาสให้เจอกัน เต็มนะครับแค่ราคา 1,990 บาทนะครับแล้วก็มีกลุ่มเนี่ยเรียนแล้วเราก็อยู่มีกลุ่มอยู่ต่ออีก1เดือนนะครับเผื่อเจอหน้างานเผื่อเจออะไรแบบมาถามอะไรเงี้ยอย่างนี้ผมทำยังไงดีครับอะไรเงี้ยมันก็ยังดีเนาะดีกว่าเรียนจบแล้วก็จบไปเลยนะครับก็ผมก็จะประคองไปให้อีก1เดือน นะครับก็รับจำนวนจำกัดนะครับใครก็มีคนที่ทักเข้ามาแล้วล่ะทักเข้ามาลงทะเบียนเนาะถ้าใครพร้อมก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับราคาแค่ พูดง่ายๆก็ 2,000 นะเนาะ 1,990 แต่เราเสียกับตลาดมาเท่าไหร่แล้วเนาะมาศึกษาหาความรู้เพิ่มใส่ตัวดีกว่า นะครับ นี่ก็แนะนำเพราะยังไงผมสอนให้แบบบานๆเข้าใจง่าย ครับประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เพจแท่งเทียนเศรษฐีเพจ Facebook นะผมจะเป็นคนตอบเองแล้วก็ลงทะเบียนมาได้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะมีรายกลุ่มแล้วเดี๋ยวส่งลิงก์ส่งอะไรกันไปตาม step นะครับแต่ถ้าใครทักมาที่เพจก็คุยส่วนตัวกับผมได้เลยเพราะว่ามันเป็น inbox เนาะแล้วก็คุยกันส่วนตัวได้อยู่แล้วนะครับผมเป็นคนตอบเองนะครับไม่ได้มีแอดมินอะไรผมก็เป็นคนเทรดธรรมดานี่แหละผมไม่ได้เป็นเปิดบริษัทเป็นคน เป็นโค้ชสอนหรืออะไรผมก็เป็นคนที่เทรดมาก่อนแล้วก็ใครสนใจที่ผม เทรดอยู่เทคนิคที่ผมใช้อะไรเงี้ยก็อยากจะมาศึกษาแล้วก็เหมือนเรามาพูดมาเล่าให้ฟังเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อะไรมากมายทำตัวสบายๆนะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้หน่อยละกันใครก็ คอร์สนี้มันเกิดขึ้นมาจากที่ผมพูดแล้วก็มีคนบอกสนใจสนใจสนใจเนาะก็เลยทำขึ้นมา เนาะอ่ะ ประมาณนี้นะครับโซน buy โซน sell ผมก็พูดไปหมดแล้วเนาะ อาทิตย์นี้มันก็มีข่าวก็น่าจะประมาณวันพฤหัสวันศุกร์เลยแหละเนี้ยคงจะได้เทรดตามนี้ไปก่อนนะครับถ้าใครมีคำถามมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยเนาะให้มันแบบว่าผู้ติดตามเพิ่มขึ้นหน่อยเป็นกำลังใจ ครับก็โอเค ขอฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ